ครั้งที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก
ถ้าไม่เคยเรียนภาษาหนึ่งจะไปจำเป็นภาษานั้นก็ไม่ได้ แม้แต่การที่จะจำคำซึ่งเป็นพยัญชนะบัญญัติก็จะต้องอาศัยเหตุปัจจัยด้วยว่าทำไมสัญญาที่จำคำนี้เป็นภาษานี้จึงได้เกิดขึ้นได้ถ้าไม่มีเหตุปัจจัยไม่มีการฟังไม่มีการสำเนียกไม่มีการศึกษาสัญญาที่จะจำคำนั้นเป็นอีกภาษาหนึ่งก็เกิดขึ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นสภาพธรรมะทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยแม้สัญญาก็ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน เคยมีสัญญาในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะด้วยความเป็นตัวตนด้วยความเป็นกลุ่มก้อนต่างๆเป็นความเห็นผิดเป็นการยึดมั่น ในสภาพธรรมะนั้นๆขณะที่เจริญสติก็มีสัญญาเจตสิกเกิดร่วมกับจิตที่มีสัมมาสติระลึกรู้ในลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ นี่เป็นเหตุที่ถ้าระลึกเนืองๆในลักษณะที่เป็นรูป ก็จำระลึกได้แล้วก็รู้ว่าลักษณะนั้นเป็นรูปธรรม สัญญาที่เคยวิปลาสมานานก็จะลดน้อยลงเพราะสัญญาที่เกิดพร้อมกับมรรคมีองค์แปด ทำให้รู้ว่าสภาพธรรมะนั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เพราะไม่เที่ยง
การเจริญสตินี่ครับผมพยายามจะปฏิบัติตามที่ท่านอาจารย์อธิบายแต่ว่า ไม่ทราบว่าอย่างนี้ตาเห็นรูปอย่างนี้นะครับ เห็นเห็นสี ผมเห็นที่ไรก็สีแดงสีเขียวสีเหลืองทุกที ไม่รู้ไม่ทราบว่าจะมาติการะอย่างไรถึงจะให้เป็นว่า ถูกต้องตามที่ว่าอาจารย์ว่าการเจริญสตินั้น ตาเห็นรูป ก็ให้รู้ว่ารูปอะไรนี้
การเห็นสภาพธรรมะตรงตามความเป็นจริง สีทั้งหลายที่เห็นนี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนสลับ ไปเป็นอื่น ในขณะที่สติเกิดขึ้นระลึกได้รู้ว่าสิ่งที่กำลังปรากฏให้รู้ทางตานั้นก็เป็นเพียงสภาวะลักษณะ เป็นสภาพธรรมะชนิดหนึ่ง ไม่ใช่เสียงที่ปรากฏทางหู ไม่ใช่กลิ่นที่ปรากฏทางจมูก ไม่ใช่รูปอื่นๆไม่ใช่นามธรรมแต่เป็นของจริงชนิดหนึ่งซึ่งปรากฏเพื่อจะได้ชินและก็ละคลายการที่เคยพอใจเกิดอภิชฌาบ้างโทมนัสบ้างในสิ่งที่ปรากฏทางตา จนกว่าปัญญาจะรู้ทั่วพิจารณาทั่ว นามรูปทั้งหมด รู้ชัดขึ้นแล้วก็ละคลายมากขึ้นก็สามารถที่จะประจักษ์สภาพธรรมะทั้งหมดตามความเป็นจริงได้ตามที่ปรากฏและตามที่สติระลึกในขณะนั้น เพียงรู้เท่านั้นค่ะว่าสิ่งนี้กำลังปรากฏทางตาเนี่ยก็เป็นแต่เพียงรูปชนิดหนึ่ง คำว่าสีหมายความถึงสิ่งที่ปรากฏทางตา อย่าไปติดในความหมายของพยัญชนะสีที่เราเคยใช้กันในภาษาไทย เพราะพอพูดถึงสีก็จะออกมาเป็นสีต่างๆ ซึ่งความจริงก็ถูก หมายความว่าสีต่างๆนั้นปรากฏให้รู้ได้ทางตา ไม่ใช่ห้ามการคิด แต่ให้รู้ตามความเป็นจริง ขณะที่เกิดจะคิดว่านี่สีแดง สติระลึกรู้ว่าสภาพที่คิดนั้นก็เป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง ผู้ใดระลึกได้มาก ผู้นั้นก็รู้สภาพความเป็นจริงของสภาพธรรมะแต่ละชนิดมากขึ้น และก็ละคลายมากขึ้น
เท่าที่ท่านผู้ถามถามเมื่อกี้นะ ก็พอดีได้จังหวะที่กระผมจะเรียนถามซะเลยนะ ในการเรียน หาสติปัฏฐานหรืออภิธรรมอะไรต่ออะไรนี่นะ กระผมเข้าใจว่าจะต้องเรียน สมมุติบัญญัติปรมัตถ์ไปด้วย ไม่ใช่เรียนแต่ปรมัตถ์ถ้าเรียนปรมัตถ์จะสงสัยว่าจะเป็นบ้า คือยังไงครับคือนี่ผมเข้าใจอย่างแบบปุถุชนนะ เราไอ้รู้ปรมัตถ์เห็นก็แค่เห็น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 หรือว่าไอ้ไอ้ไอ้หูตาจมูกลิ้นกายใจเราไม่ได้คิดได้แล้วแค่ปรมัตถ์เท่านั้นเราจะลืมสมมุติเราจะลืมบัญญัติเราจะกลายเป็นบ้า อันนี้แหละครับ ทีนี้ก็เราเราจะต้องเรียนทั้งสามอย่างนี่ใช่ไหมฮะแล้วก็เน้นในทางปรมัตถ์ปรมัตถ์นี่คือของจริงของที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนนะนี่สมสมมุติบัญญัติเราทิ้งไม่ได้สมมุติบัญญัติเนี่ยเราทิ้งไม่ได้ถ้าคือเราทิ้งโน่นโรงพยาบาลสมเด็จ นี่นะครับไอ้ผมยังข้องใจอยู่ทุกๆประตูทิ้งไม่ได้นะครับขอขอเรียนถามนะ
เป็นเรื่องของการศึกษาหรือว่าเป็นเรื่องของปฏิบัติหรือเป็นเรื่องของปฏิเวทะ ความรู้มีสามขั้นค่ะ คือขั้นการศึกษา แล้วก็ขั้นปฏิบัติ แล้วก็ขั้นปฏิเวทะ ขั้นการศึกษาถ้าไม่มีคำ ไม่มีพยัญชนะ ไม่มีอรรถะ ก็ไม่รู้เรื่องอะไร เพราะฉะนั้นขั้นของปริยัติ ก็จะมีอรรถะพยัญชนะเรื่องของสภาพธรรมะตามความเป็นจริง ที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้ และก็ทรงแสดงสภาวะลักษณะของสภาพธรรมะนั้น โดยใช้พยัญชนะอรรถะที่ไม่ทำให้คนฟัง เข้าใจผิดหรือเข้าใจคลาดเคลื่อน และในการปฏิบัติ เมื่อผู้ฟังเข้าใจเรื่องของปรมัตถธรรมที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตนแล้ว การเจริญสติเพื่อจะได้รู้ตามความเป็นจริงว่าสภาพธรรมะทั้งหลายเป็นปรมัตถธรรมจริงๆ ก็จะต้องอาศัยสติระลึกรู้สภาวะลักษณะที่เป็นปรมัตถธรรม อย่างขณะที่กำลังคิด เป็นนามธรรม เป็นปรมัตถธรรม ไม่ใช่เราคิด ไม่ใช่ตัวตนที่คิด สภาพธรรมะที่คิดนั้นเป็นของจริง เป็นนามธรรมที่กำลังรู้เรื่องที่คิด ไม่ใช่รู้สี ไม่ใช่รู้เสียง ไม่ใช่รู้กลิ่น ไม่ใช่รู้รส สติจะต้องระลึกได้ มิฉะนั้นแล้วเวลาที่คิดทีไร ก็เป็นตัวตนทุกที ละคลายอัตตาไม่ได้เลย หวั่นไหวไป หรือว่าจะใช้วิธีที่ว่าพยายามที่จะไปกั้นไว้บังคับไว้ไม่ให้คิด ผู้นั้นจะไม่รู้ปัจจัยของนามธรรมและรูปธรรมตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นการเจริญสติปัฏฐานนี้เป็นเรื่องที่ละเอียด ต้องฟังให้เข้าใจ และก็จะต้องเจริญสติด้วย ถ้าเพียงแต่ฟังเท่านั้นก็ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ธรรมะได้ ว่าลักษณะของสตินั้นเป็นอย่างไร และก็สิ่งที่เป็นอารมณ์ของสตินั้นคืออะไร ที่เป็นปรมัตถธรรม ถ้าไม่รู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง ไม่รู้ปรมัตถธรรม จะละคลายความเห็นผิดที่ยึดถือสภาพธรรมะทั้งหลายว่าเป็นตัวตน ให้หมดไม่ได้เลย ไม่มีหนทางอื่น เพราะความเป็นตัวตนนี่ละเอียดและก็ลึกมากทีเดียว
เรื่องที่กระผมจะถามก็เผอิญตรงกับที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้ คือเรื่องของความคิด เท่าที่ผมได้ทราบมายังรู้สึกว่าไม่กระจ่างแจ้งนัก คือจะพยายามที่จะ ทำความรู้ให้จับอยู่กับ ความจริง แต่มันมีบางขณะการที่จะทำความรู้นั้นมักจะอาจจะสะดุดลง อย่างเช่นขณะที่เราจะคิดเรื่องอะไร เราก็มักจะต้องคิดของตัวของเรื่อง เราคงไม่สามารถจะแบ่งอีกใจหนึ่งไปคิดว่านั่นคืออาการของความคิด อาการที่มีอะไรคิดขึ้นกับเรื่องที่จะคิดมันซ้อนกันอยู่ไม่ทราบจะแบ่งแยกอย่างไรขอความกรุณาครับ
ถ้ามีตัวตนที่จะทำไม่ใช่การเจริญสติปัฏฐานเลย เนี่ยค่ะเป็นความสำคัญที่สุด เวลาที่ฟังเรื่องการเจริญสติปัฏฐานยังไม่ละเอียด อาจจะมีความเข้าใจว่า จะต้องพยายามทำอย่างนั้นจะต้องพยายามทำอย่างนี้ นั่นไม่ใช่ลักษณะของสติแต่เป็นลักษณะของตัวตน สติเป็นนามธรรมชนิดหนึ่งเป็นอนัตตาเป็นสภาพที่ระลึกได้ โดยสภาวะลักษณะสติเป็นโสภณเจตสิก เกิดร่วมกับโสภณจิตคือจิตประเภทที่ดีงามเท่านั้น ในอกุศลจิตทุกดวงจะไม่มีสติเจตสิกเกิดร่วมด้วยเลย เพราะฉะนั้นสติซึ่งเป็นโสภณเจตสิกนี้จะเกิดกับโสภณจิต เป็นไปในทานขณะใดขณะนั้นมีสภาวะลักษณะที่เป็นนามธรรมคือสติที่ทำให้ระลึกได้ในเรื่องของทาน ถ้ามีการวิรัตทุจริตในขณะใด ขณะนั้นก็เป็นสติที่ระลึกเป็นไปในการที่จะวิรัตในขณะนั้น เวลาที่จิตใจไม่สงบ เกิดการระลึกขึ้นได้ว่าเป็นอกุศลธรรม มีอุบายวิธีที่จะทำให้จิตสงบ เป็นสติที่ระลึกเป็นไปในการที่จะทำให้จิตสงบ แต่ว่าสำหรับสติปัฏฐาน เป็นสภาพที่ระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริง สภาพที่ระลึกได้ ในขณะที่กำลังเห็น เห็นก็ยังคงเห็น คือรู้สีอยู่นั่นเอง ได้ยินก็เป็นสภาพที่ได้ยิน คือรู้เสียงนั่นเอง เป็นจิตแต่ละประเภท ซึ่งจะสลับหน้าที่หรือกิจการงานไม่ได้ จิตเห็นจะมารู้เสียงไม่ได้ จิตได้ยินจะไปรู้สีไม่ได้ ฉันใด สติที่ระลึกได้ในขณะที่เห็นว่าขณะที่กำลังเห็นนี้เป็นสภาพรู้ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล เพราะแต่ก่อนเคยเป็นเราเห็น โดยไม่ต้องนึกเลย แต่นั่นเป็นความเห็นผิด ถ้าเป็นความเห็นถูกก็จะต้องอาศัยสติที่ระลึกได้ในขณะที่กำลังเห็น รู้ว่าที่กำลังเห็นนี้เป็นสภาพรู้ชนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาที่เกิดความนึกคิดขึ้น สติก็ระลึกได้ จะคิดเรื่องอะไรก็ตามค่ะ ขณะที่คิดนั้นเป็นนามธรรม ความคิดนั้นก็หมด แต่ประเดี๋ยวก็เกิดความคิดอีก เมื่อมีเหตุปัจจัยที่จะให้คิดเรื่องอะไร ก็คิดเรื่องนั้น และสติก็ระลึกได้ว่าเป็นแต่เพียงนามธรรม ทีละเล็กทีละน้อยจนกระทั่ง นามและรูปที่เกิดปรากฏเป็นปกติ เป็นประจำวันนั้น สติก็สามารถที่จะเริ่มระลึกรู้ได้ ตามความเป็นจริงว่าเป็นนามแต่ละชนิด เป็นรูปแต่ละชนิด ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน เพียงแต่สติระลึกในขณะที่สภาพธรรมะชนิดหนึ่งชนิดใดปรากฏ กำลังเห็น เห็นแล้ว สติระลึกได้ กำลังได้ยิน ปรากฏแล้ว สติระลึกได้ คิดนึกเกิดขึ้น ปรากฏ สติระลึกขณะใด ก็รู้ในขณะนั้นว่าความคิดนั้น สภาพที่คิดนั้น ก็เป็นนามธรรมชนิดหนึ่งเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเป็นสติที่ระลึกได้ และก็รู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม แต่ไม่ใช่มีตัวตนพยายามจะไปทำอย่างนั้น พยายามจะไปทำอย่างนี้
ในขั้นปฏิบัตินะครับ ผมเคยพิจารณาว่า เห็นรูป รู้รูป แล้วก็มีจิตอื่นเกิดดับสืบต่อกัน ผมอยากจะให้อาจารย์ช่วยอธิบาย เกี่ยวกับจิตที่สืบต่อกันนะครับ
จิตเกิดดับสืบต่อกันอย่างรวดเร็วมาก ใครรู้ผู้เจริญสติรู้ แต่ผู้ไม่เจริญสติจะไม่ทราบเลยค่ะ ว่าจิตชนิดหนึ่งเกิดปรากฏแล้วก็หมด แล้วก็มีลักษณะของจิตอื่น เกิดต่อไป เพราะฉะนั้นผู้เจริญสติเป็นผู้ที่สำเนียกรู้ลักษณะของนามและรูปแต่ละขณะแต่ละชนิดที่เกิดดับสืบต่อกัน เป็นของธรรมดาสำหรับผู้เจริญสติที่จะรู้อย่างนี้ ไม่ใช่ผู้บังคับสติ แต่ถ้าผู้บังคับสติจะไม่รู้อย่างนี้เลย แต่ว่าถ้าเป็นผู้ที่เจริญสติแล้วก็จะรู้สภาพลักษณะของนามและรูปซึ่งเกิดดับแต่ละลักษณะสืบต่อกัน ถ้าจะพูดถึงอย่างโลกโลก ทุกท่านก็คงจะเข้าใจได้ ว่าวันเวลาประกอบด้วยขณะแต่ละขณะ จากวันก็แบ่งเป็นชั่วโมง แล้วก็แบ่งเป็นนาที แล้วก็แบ่งเป็นวินาที แล้วก็เป็นเสี้ยววินาที ซึ่งเป็นขณะที่สั้นมาก แต่ว่าสำหรับทางธรรมะนั้น จะมีสภาพธรรมะที่เกิดปรากฏทุกๆขณะในเสี้ยววินาทีนั้นอย่างรวดเร็วด้วย ที่เราจะเรียกว่าเป็นวันก็ต้องมีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้น และในแต่ละชั่วโมงก็จะต้องมีสิ่งที่เกิดปรากฏ ในแต่ละนาทีหรือวินาทีก็จะต้องมีสภาวะลักษณะที่ปรากฏ เป็นสภาพที่ปรากฏให้รู้ในขณะนั้น ซึ่งแต่ละขณะมีสภาวะจริงๆปรากฏนิดเดียวแล้วก็หมดไป อย่างเย็นขณะหนึ่งนิดเดียว ปรากฏแล้วหมดแล้วกลับคืนมาไม่ได้เลย แต่ผู้ไม่เจริญสติไม่รู้ในสภาพของสภาวะลักษณะที่ปรากฏชั่วขณะนิดเดียวแล้วก็หมดไป หรือแม้แต่นามธรรมที่เกิดนึกขึ้นมาแล้วก็หมดไป แล้วก็เป็นเห็น เป็นได้ยิน เป็นเรื่องอื่น เป็นแข็ง เป็นร้อน เป็นกลิ่น เป็นอะไรต่อไป ก็เป็นสิ่งที่ปรากฏชั่วขณะที่สั้นมากของแต่ละขณะของแต่ละชั่วโมงของแต่ละวัน ซึ่งจะมีสภาพลักษณะของปรมัตถธรรมจริงๆ ปรากฏให้รู้ แต่ว่าผู้ที่จะรู้ว่าเป็นนามธรรม เป็นรูปธรรม ก็จะต้องเพราะสติระลึกรู้ลักษณะที่ต่างกันของนามธรรมและรูปธรรม แต่ว่าเป็นสิ่งที่เคยไม่รู้มาเนิ่นนาน เพราะฉะนั้นการที่สติจะเริ่มระลึกรู้ลักษณะของนามของรูป ก็จะต้องอาศัยการเวลานาน ไม่ใช่ว่าเล็กน้อยหรือนิดหน่อย สำหรับข้อต่อไปนะคะ ที่ว่า กำลังใจพึงรู้ได้ในคราวมีอันตราย ในอรรถกถามีข้อความว่า ถามะหรือถาโม คือกำลังความเพียรความพยายาม ในที่นี้หมายความถึงญาณถามะได้แก่กำลังของญาณญาณะ จริงอยู่กำลังญาณะของผู้ใดไม่มี ผู้นั้นเมื่อเกิดอุปัทวะขึ้นมองไม่เห็นสิ่งที่ควรถือเอา กิจที่ควรทำ เที่ยวไปเหมือนคนเข้าไปสู่เรือนมืด เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า กำลังใจพึงทราบได้เมื่อมีอันตรายเกิดขึ้น ผู้ที่มี ญาณะที่มีกำลัง ความหวั่นไหวก็น้อยลงไม่ว่าสิ่งใดๆจะเกิดขึ้น สำหรับประการสุดท้าย พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ปัญญาพึงรู้ได้ด้วยการสนทนา ในอรรถกถามีข้อความว่า ถ้อยคำของผู้มีปัญญาสาม ย่อมเลื่อนลอยเหมือนวัตถุที่ลอยอยู่ในน้ำคือแล้วแต่ลมหรือว่ากระแสน้ำจะพัดพาไป กลับไปกลับมายังไงก็ได้ ส่วนถ้อยคำของผู้มีปัญญาย่อมมากด้วยปฏิภาณ เพราะฉะนั้นที่จะรู้ว่าใครเป็นพระอรหันต์ เป็นพระอนาคามีบุคคลเป็นพระสกทาคามีบุคคลเป็นพระโสดาบันโดยไม่สนทนาได้ไหมคะ เห็นเฉยๆรู้ได้ไหมคะ และการที่จะรู้ได้จากการสนทนาก็จะต้องอาศัยการเวลานานด้วยไม่ใช่เวลาเล็กน้อยแล้วก็เป็นผู้ที่สนใจจึงจะรู้ได้ผู้ไม่สนใจก็ไม่รู้ ผู้มีปัญญาจึงจะรู้ได้ผู้มีปัญญาสามก็ไม่รู้ ในอังคุตตรนิกายจตุกานิบาต สัพปุริสวรรคที่หนึ่ง พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงอสัพบุรุษ และอสัพบุรุษที่ยิ่งกว่าอสัพบุรุษ สัพบุรุษและสัพบุรุษที่ยิ่งกว่าสัพบุรุษแก่เธอทั้งหลายเธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจักกล่าว ซึ่งข้อความที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้ก็มีว่า อสัพบุรุษนั้นก็เป็นผู้ที่ ไม่มีศีลเป็นผู้ที่ฆ่าสัตว์เป็นต้นและก็อสัพบุรุษที่ยิ่งกว่าอสัพบุรุษนั้นก็เป็นผู้ที่นอกจากเป็นผู้ที่ไม่มีศีลแล้วก็ฆ่าสัตว์ด้วยตนเองผิดศีลข้ออื่นๆด้วยตนเองแล้วก็ยังชักชวนผู้อื่นให้ผิดศีล ถ้าผู้ใดนอกจากตัวเองจะกระทำอย่างนั้นและยังชักชวนให้ผู้อื่นกระทำด้วยผู้นั้นเป็นอสัปบุรุษที่ยิ่งกว่าอสัปบุรุษ ข้อความต่อไปนะคะ ก็โดยนัยยะตรงกันข้ามคือถ้าเป็นสัปบุรุษก็เป็นผู้ที่งดเว้นจากการฆ่าสัตว์เป็นต้น และสัปบุรุษที่ยิ่งกว่าสัปบุรุษก็คือว่านอกจากบุคคลนั้นจะงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ด้วยตนเองก็ยังชักชวนผู้อื่นให้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์และให้เป็นผู้ที่มีศีลประการอื่นๆด้วย ข้อความต่อไป พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงอสัปบุรุษ และอสัปบุรุษที่ยิ่งกว่าอสัปบุรุษ สัปบุรุษและสัปบุรุษที่ยิ่งกว่าสัปบุรุษแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจักกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระพุทธพจน์นี้ว่า ดูกระภิกษุทั้งหลายก็อสัปบุรุษเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ไม่มีศรัทธาไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะ มีสุตะน้อยเป็นคนเกียจคร้านมีสติหลงลืมมีปัญญาทราม บุคคลนี้เราเรียกว่าอสัปบุรุษ ผู้ที่เป็นเช่นนี้จะเป็นพระอรหันต์ไม่ได้ผู้ที่มีสติหลงลืม เรียกว่าเป็นผู้ที่มีสุตะน้อย มีปัญญาทราม ส่วนอสัปบุรุษที่ยิ่งกว่าอสัปบุรุษเป็นไฉนคือนอกจากจะเป็นบุคคลที่ไม่มีศรัทธาไม่มีหิริ ไม่มีโอตตัปปะมีสุตะน้อยเป็นคนเกียจคร้านมีสติหลงลืมมีปัญญาทรามด้วยตนเองแล้วก็ยังชักชวนบุคคลอื่นให้เป็นผู้ไม่มีศรัทธาไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะ ให้มีสุตะน้อยให้เป็นคนเกียจคร้าน ให้มีสติหลงลืมให้เป็นผู้มีปัญญาทรามบุคคลนั้นเป็นอสัปบุรุษที่ยิ่งกว่าอสัปบุรุษทั้งหลาย เพราะฉะนั้นจะให้ ไม่เจริญสติได้ไหมคะ จะเป็นหนทางที่จะให้ผู้นั้นรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดในเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานและก็อย่าชักชวนบุคคลอื่นให้หลงลืมสติด้วยเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้น ผู้นั้นเป็นอสัปบุรุษที่ยิ่งกว่าอสัปบุรุษ ส่วนสัปบุรุษก็โดยนัยยะตรงกันข้าม และสัปบุรุษที่ยิ่งกว่าสัปบุรุษก็ นอกจากตนเองจะเป็นผู้ที่ มีศรัทธามีหิริมีโอตตัปปะเป็นพหุสูตรปรารภความเพียรมีสติมีปัญญาแล้วก็ยังชักชวนผู้อื่นให้เป็นผู้ที่มีศรัทธามีหิริมีโอตตัปปะเป็นพหุสูตรปรารภความเพียรมีสติมีปัญญาด้วย ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระภิกษุทั้งหลายก็อสัพบุรุษเป็นไฉนบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีความเห็นผิดมีความดำริผิดและก็เป็นมรรคองค์อื่นๆครบทั้งแปดองค์ คือตั้งแต่มิจฉาทิฏฐิมิจฉาสังกัปปะมิจฉาวาจามิจฉากัมมันตะมิจฉาอาชีวะมิจฉาวายามะมิจฉาสติ มิจฉาสมาธิ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าบุคคลนี้เราเรียกว่าอสัพบุรุษ ส่วนอสัพบุรุษที่ยิ่งกว่าอสัพบุรุษก็คือว่านอกจากตนเองจะมีความเห็นผิดดำริผิดในมรรคมีองค์แปดแล้วก็ยังชักชวนผู้อื่นให้มีความเห็นผิดมีความดำริผิด เจริญมรรค ที่เป็นมิจฉามรรคข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็อสัพบุรุษเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ที่มีมรรคแปดผิด ก็ยังเป็นผู้มีความรู้ผิดเป็นผู้มีความพ้นผิด ดูกระภิกษุทั้งหลายบุคคลนี้เราเรียกว่าอสัพบุรุษ ส่วนผู้ที่เป็นอสัพบุรุษที่ยิ่งกว่าอสัพบุรุษนอกจากตนเองจะเจริญมรรคผิดและก็รู้ผิดพ้นผิดแล้วก็ยังชักชวนบุคคลอื่นให้เจริญมรรคผิดรู้ผิดและพ้นผิดด้วย